หลายๆพื้นที่ของประเทศอินเดียนั้นก็มักจะมีลิงจำนวนมากที่ใช้ชีวิตกันอย่างอิสระทำให้เจ้าสัตว์แสนซนชนิดนี้ชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนในบริเวณที่มันอาศัยอยู่หลายต่อหลายครั้งและหนึ่งในลิงเจ้าปัญหาที่ชอบสร้างวีรกรรมในเขตเมอร์ซาปัวก็คือเจ้าลิงที่มีชื่อว่ากาลัวซึ่งจากการรายงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่าเจ้าลิงกาลัวนั้นเดิมทีมันเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของคนทรงเจ้าในพื้นที่มาก่อนและมันได้ถูกฝึกให้ดื่มแอลกอฮอล์จนติดเป็นนิสัยจนกระทั่งวันหนึ่งคนทรงเจ้าผู้เป็นเจ้าของได้จากโลกนี้ไปเจ้าลิงกาลัวก็ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อย่างที่มันเคยได้รับเป็นประจำส่งผลให้มันแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมาโดยที่มันเริ่มก่อเหตุทำร้ายผู้คนในพื้นที่ด้วยการกัดจนมีคนได้รับบาดเจ็บมาแล้วไม่ต่ำกว่า 250 รายทำให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต้องจับเจ้าลิงไปขังเอาไว้ในสวนสัตว์ซึ่งในตอนแรกนั้นเจ้ากาลัวได้ถูกขังรวมอยู่กับลิงตัวอื่นๆแต่ทว่ามันยังแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมาอยู่ตลอดทำให้ปัจจุบันมันถูกขังแยกเดี่ยวเนื่องจากมันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับลิงตัวอื่นๆได้เลยแต่อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ได้ตั้งความหวังไว้ว่ามันจะหายจากอาการติดเหล้าได้ในไม่ช้าเพื่อที่อย่างน้อยมันจะได้กลับมาอยู่ร่วมกับลิงตัวอื่นๆเพราะว่าพวกเขานั้นก็ไม่อยากเห็นมันต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแบบนี้ตลอดไปเช่นกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองปาเจสโนในประเทศโปแลนด์หลังจากที่มีชายคนหนึ่งได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ขับรถถังขึ้นรถสไลด์ที่จอดเตรียมไว้แต่ทว่าก่อนที่เขาจะทำงานตามคำสั่งนั้นเขาได้ทำการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้เกิดนึกสนุกขับรถถังหนัก 26 ตันเที่ยวเล่นไปรอบๆเมืองทำให้ชาวบ้านที่ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวต่างตกอกตกใจเป็นอย่างมากพวกเขาจึงช่วยกันติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาเคลียร์สถานการณ์โดยด่วนซึ่งในเวลาต่อมาตำรวจได้ทำการตรวจสอบภายในรถถังและได้พบเข้ากับชายวัย 49 ปีคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ด้านในรถถังพร้อมกับกลิ่นเหล้าที่ตลบอบอวนไปทั่วห้องโดยสารเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการควบคุมตัวไปที่โรงพักและใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงในการเคลื่อนย้ายรถถังออกจากพื้นที่ในเวลาต่อมานั่นเอง เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของมิตรสหายสายเมาชาวนิวซีแลนด์ที่ได้ช่วยกันสร้างเกาะกลางทะเลขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายในการห้ามดื่มของมึนเมาในสถานที่สาธารณะโดยนายลีออนเฮลวาร์ดพร้อมกับเพื่อนอีก 11 คนได้ใช้เวลาในขณะที่น้ำทะเลกำลังลดลงกว่า 6 ชั่วโมงช่วยกันนำทรายเปลือกหอยและแผ่นไม้มาก่อตัวให้เป็นเกาะเล็กๆเพื่อทำเป็นสถานที่นั่งดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป้าหมายของพวกเขามีสิ่งเดียว ก็คือการสร้างให้เกาะมีพื้นที่กว้างและแข็งแรงสำหรับการรองรับน้ำหนักของคนทั้งกลุ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายในการห้ามดื่มของมึนเมาในสถานที่สาธารณะ รวมไปถึงพื้นที่ชายหาดของเกาะโคโรมันเดล เนื่องจากพื้นที่ที่พวกเขาได้ทำการสร้างเกาะขึ้นมานั้น ในเวลาที่น้ำทะเลขึ้น มันจะไม่ได้ตั้งอยู่บนแผ่นดิน ทำให้ไม่ได้อยู่ในเขตที่มีข้อบังคับใช้กฎหมาย พวกเขาจึงสามารถนั่งชิลได้โดยไม่ถือว่าทำผิดกฎหมายนั่นเอง เรื่องของความเมากับอาการของคนอกหักนั้น ถ้าหากมันได้มาอยู่คู่กันแล้วล่ะก็ อาจจะทำให้คนเรานั้นสามารถทำอะไรที่เหนือความคาดหมายได้อยู่เสมอ อย่างเช่นในวันที่ 25 พฤษภาคม คริสตศักราช 2020 ในขณะที่เครื่องบิน Airbus A320 กำลังบินไปยังปลายทางที่เมืองเหยียนเฉิง ได้เกิดเหตุผู้โดยสารคนหนึ่ง ใช้มือต่อยกระจกหน้าต่างของเครื่องบินจนแตกร้าว ทำให้กัปตันต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินในท่าอากาศยานนานาชาติเจิ้งโจว ซึ่งภายหลังเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่า ผู้ที่ได้กระทำการดังกล่าวก็คือนางหลี ที่ยังคงสูญเสียการควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างหนักในขณะถูกควบคุมตัว โดยจากการสอบสวนพบว่าก่อนที่นางหลีจะขึ้นเครื่องบินลำดังกล่าวนั้น เธอได้ดื่มแอลกอฮอล์จนเมา เนื่องจากเธอถูกแฟนทิ้งก่อนจะขึ้นเครื่อง และหลังจากที่เธอขึ้นเครื่องมาก็เริ่มมีอาการร้องไห้ เธอจึงได้ลงมือต่อยกระจกเพื่อระบายอารมณ์ ทำให้กระจกชั้นในแตกร้าว แต่อย่างไรก็ตามครับ เครื่องบินลำดังกล่าวก็สามารถลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย และไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ในเมืองทันทราชทางตอนใต้ของเปรู มีรายงานจากตำรวจรายงานหนึ่งได้ระบุไว้ว่า มีนายกเทศมนตรีคนหนึ่ง ได้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวและมาตรการการเว้นระยะห่าง โดยการออกมาดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ และในขณะที่เขาถูกตำรวจเข้าจับกุม เขาพยายามแกล้งตายเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ โดยการเข้าไปนอนในโลงศพ ทั้งๆที่เขายังคงสวมหน้ากากอนามัยอยู่ ทำให้นายกเทศมนตรีผู้นี้ ถูกชาวบ้านรุมประณามในการกระทำของเขา ว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ประชาชนอีกด้วย เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบรถยนต์คันหนึ่งกำลังจอดอยู่ข้างทางในบริเวณถนนแห่งหนึ่ง และเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าตรวจสอบ ก็พบว่ามีชายคนหนึ่งกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวรถ แต่ในระหว่างนั้น เจ้าหน้าที่ได้สังเกตเห็นรถคันดังกล่าวไม่มียางหน้า เขาจึงนำตัวชายผู้นั้นไปเป่าวัดแอลกอฮอล์ ซึ่งผลปรากฏว่าตัวชายหนุ่มผู้นั้นมีแอลกอฮอล์สูงถึง 196 มิลลิกรัม ซึ่งในเวลาต่อมาทางตำรวจได้แชร์เรื่องราวนี้ผ่านทวิตเตอร์ของหน่วยจราจร พร้อมกับบรรยายเหตุการณ์ไว้ว่า สาเหตุที่ชายผู้นั้นหยุดรถ ก็เนื่องจากเขาสงสัยว่าทำไมรถมันขับยาก ซึ่งความจริงก็คือ รถคันดังกล่าวไม่มียางหน้านั่นเอง ที่สวนสัตว์วอร์ซอในประเทศโปแลนด์ มีชายวัย 23 ปีคนหนึ่ง ได้ปีนข้ามที่กั้นเพื่อเข้าไปท้าทายหมี โดยเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ได้กล่าวว่า ชายคนดังกล่าวมีอาการมึนเมาจากการดื่มสุรา และเขาก็ได้ทำการปีนข้ามที่กั้นไปท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ และด้วยสัญชาตญาณการป้องกันตัวของสัตว์ หมีเพศเมียที่อยู่บริเวณนั้นจึงเดินเข้าไปหาชายคนดังกล่าว ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้กันขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ ชายหนุ่มคนดังกล่าวได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ โดยเขามีเพียงแค่บาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทางสวนสัตว์ได้กล่าวว่า พวกเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุ เพื่อลงโทษในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปให้ถึงที่สุดอีกด้วย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของโฮเซ่และมิเชล สองสามีภรรยาคู่หนึ่งในประเทศเม็กซิโก ที่ฝ่ายชายเป็นคนชอบดื่มเบียร์เป็นอย่างมาก แต่ทว่าฝ่ายหญิงกลับต้องการให้เขาเลิกดื่มเบียร์ มิเชลผู้เป็นภรรยาจึงเริ่มหาวิธีที่จะทำให้โฮเซ่เลิกดื่มเบียร์ ก่อนที่จะเกิดไอเดียที่พิสดารขึ้นมา ซึ่งวิธีที่ว่าก็คือการใส่ยาระบายลงไปในเบียร์ ซึ่งนับแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อไหร่ที่โฮเซ่บอกว่าอยากดื่มเบียร์ มิเชลก็จะอาสาเดินไปหยิบให้ พร้อมกับเปิดขวดและแอบผสมยาระบายที่เตรียมไว้ลงไป และหลังจากที่โฮเซ่ดื่มเบียร์เข้าไปนั้น เขาก็เริ่มมีอาการมวนๆท้อง พร้อมกับลุกไปเข้าห้องน้ำเพื่อขับถ่าย และเมื่อมิเชลเห็นเหตุการณ์ เธอจึงได้ทีและบอกกับโฮเซ่ว่า สาเหตุที่คุณท้องเสียนั้น ต้องเป็นสัญญาณของอาการแพ้แอลกอฮอล์แน่ๆ แต่ทางด้านโฮเซ่ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาจึงกินยาแก้ท้องเสีย พร้อมกับบอกมิเชลว่า สบายมาก ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ทำให้มิเชลรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก เธอจึงเริ่มใส่ยาระบายในปริมาณที่มากขึ้น จนกลายเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต เนื่องจากเช้าวันหนึ่ง หลังจากที่โฮเซ่ได้ดื่มเบียร์ไปเมื่อตอนกลางคืน จู่ๆเขาก็ตื่นมาพร้อมกับอาการท้องเสียอย่างหนัก ทำให้โฮเซ่ตกอยู่ในสภาวะขาดน้ำไม่มีเรี่ยวแรง และถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่น ซึ่งในระหว่างที่โฮเซ่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลนั้น เขาได้พูดกับมิเชลว่า หลังจากนี้ผมจะไม่ดื่มเบียร์อีกแล้ว เนื่องจากตอนนั้นโฮเซ่คิดว่าตนเองน่าจะแพ้แอลกอฮอล์อย่างหนัก ซึ่งในเวลาต่อมา มิเชลได้ทำการสารภาพกับสามีของเธอและทีมแพทย์โดยตรง ว่าอาการท้องเสียของโฮเซ่นั้น เป็นผลมาจากยาระบายที่เธอผสมให้เขาดื่มอยู่เป็นประจำนั่นเอง โคลิเนมิลเลอร์วัย 29 ปี และอดัมคาโลวัย 28 ปี คู่รักจากอเมริกันที่เพิ่งทำการมั่นหมายกันไปเมื่อช่วงต้นปีคริสตศักราช 2020 ที่ผ่านมา แต่ทว่าการขอแต่งงานครั้งนี้กลับไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำกับเธอ เนื่องจากในปีคริสตศักราช 2019 ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเพิ่งย้ายมาอาศัยอยู่ด้วยกันได้1 เดือน แล้วมันก็เป็นช่วงวันเกิดของโคลิเน ทั้งสองจึงพากันไปเที่ยวที่เมืองแอตแลนตาในรัฐจอร์เจีย และด้วยความต้องการที่จะประหยัดเงินให้มากที่สุด พวกเขาจึงเกิดไอเดียบางอย่างขึ้นมา เพื่อหวังที่จะดื่มแอลกอฮอล์ฟรี ซึ่งไอเดียที่ว่านั้นก็คือการแกล้งขอแต่งงานนั่นเอง โดยทั้งสองได้เตรียมกับพนักงานในบาร์แห่งหนึ่ง ก่อนที่ชายหนุ่มจะคุกเข่าลงไปพร้อมกับชูแหวนแกล้งทำเป็นว่าขอสาวแต่งงานทำให้ลูกค้าคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับตกใจกันมาก พวกเขาจึงอยากจะแสดงความยินดีกับทั้งคู่ โดยการเลี้ยงเครื่องดื่มเขาทั้งสอง โดยที่คนแปลกหน้าเหล่านั้นไม่รู้เลยว่า พวกเขาแค่ขอแต่งงานกันหลอกๆ ซึ่งภายหลังฝ่ายชายได้ออกมาเล่าย้อนถึงช่วงเวลาตอนนั้นว่า พวกเราทั้งคู่มีความตลกที่เหมือนเหมือนกัน และทริปนั้นก็ถือเป็นทริปแห่งความทรงจำของเรา เพราะมันช่วยให้เราสามารถประหยัดเงินได้ ในปีคริสตศักราช 2005 ในขณะที่ทางบริษัท Warner Brothers กำลังจะสร้างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างแบทแมนบิกิน ได้มีการนำรถสุดเท่ของตัวละครแบทแมนออกมาทดลองขับบนถนนใหญ่ใจกลางเมืองชิคาโก และแน่นอนครับ เมื่อผู้คนต่างๆได้เห็นรถของแบทแมนแล่นอยู่กลางท้องถนนนั้น หลายๆ คนจะต้องมีอาการตื่นเต้นเป็นธรรมดา แต่ทว่าในขณะที่รถแบทแมนกำลังแล่นอยู่บนถนนนั้น จู่ๆก็มีชายคนหนึ่ง ขับรถเข้าพุ่งชนรถแบทแมนอย่างจัง ซึ่งภายหลังทางบริษัท Warner Brothers ได้เปิดเผยว่า ตอนที่เรากำลังทดสอบรถอยู่นั้น มีชายคนหนึ่งขับรถพุ่งชนรถแบทแมนเข้าอย่างจัง และทางบริษัทก็ทราบภายหลังว่า เขาอยู่ในอาการมึนเมาและยังไม่มีใบขับขี่ ส่วนทางด้านของชายที่ขับรถชนได้สารภาพว่า เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากในขณะนั้น เขาคิดว่ารถของแบทแมนเป็นยานเอเลี่ยนที่กำลังจะลงมาจอดบนโลก เขาจึงตัดสินใจเหยียบคันเร่ง เพื่อพุ่งเข้าชนรถคันดังกล่าว เพื่อหวังที่จะช่วยโลกให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของเอเลี่ยนนั่นเอง